ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านผาสุก ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีบุญเรือง สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง บริหารสถานศึกษาโดย นางสุกัญญาเขียวเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาสุก ปัจจุบันมีข้าราชการครู หก คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คน ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่หนึ่ง ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนมีรั้วที่แข็งแรงปลอดภัย ป้ายชื่อโรงเรียนใหญ่และชัดเจน ถนนทางเดินภายในบริเวณโรงเรียนสะอาดและสวยงาม มีป้ายจราจร ป้ายบอกทิศทางอยู่แต่ละมุมของทางเดิน มีแผนผังอาคารเรียนที่บอกตำแหน่งได้อย่างชัดเจน เข้าใจง่าย โรงเรียนดำเนินการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ป้องกันโรคติดต่อต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเข้าถึงวิธีการป้องกันและรักษาได้อย่างถูกวิธี มีสวนหย่อมกระถางต้นไม้ที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอ มีสนามเด็กเล่นที่มีความร่มรื่นสวยงามและมีความปลอดภัย สนามกีฬาที่เป็นระเบียบเป็นสัดส่วน และมีต้นไม้ยืนต้นที่ให้ความร่มรื่นสวยงาม มีที่จอดรถเป็นระเบียบเป็นสัดส่วน อาคารห้องสมุดสวยงามเป็นแหล่งที่น่าเรียนรู้ ส่วนอาคารโรงอาหารถูกจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและมีความสะอาด ห้องน้ำสะอาดไม่ส่งกลิ่นเหม็นเป็นระเบียบสวยงาม สอดคล้องกับ ห้าป สู่ ห้าส อีกทั้งยังโรงเรียนได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการประเมิน ระบบ โอ เบค แอคเซส โครงการสุขาดีมีความสุข ตามมาตรฐานของสพฐ ให้ติดป้ายรับรองผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ห้องเรียนทุกห้องมีความสะอาด เก้าอี้ โต๊ะ มีสภาพที่แข็งแรง ใช้งานได้อย่างสะดวกและปลอดภัย มีมุมประสบการณ์ มุมให้ความรู้ ป้ายนิเทศ สื่ออุปกรณ์ต่างๆเพียงพอ เหมาะสม และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียน เรียนดี มีความสุข ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนมีห้องสมุด มุมอ่านหนังสือ มุมวิชาการให้ความรู้ในห้องเรียน ส่งเสริมพัฒนาการด้านการอ่าน การเขียน นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดทำสวนพฤกษศาสตร์ มีสวนสมุนไพร แปลงผักปลอดสาร เน้นความพอเพียง น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ ด้านกายภาพดี องค์ประกอบที่สาม ความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำคู่มือแผนเผชิญเหตุ เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา พร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง ระบบป้องกันภัยจากไฟฟ้า มีการจัดระบบทางเดินเท้า จุดรวมพลเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ครูได้จัดกิจกรรมร่วมกับนักเรียน การป้องกันภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า ยาเสพติดทุกประเภท นักเรียนโรงเรียนบ้านผาสุก และโรงเรียนบ้านผาสุก ปลอดจากสารเสพติดทุกคน ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนเป็นคนจิตใจดี โดยมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านเกณฑ์การประเมินตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งเป็นผู้มีมารยาท รู้จักกาลเทศะ รู้หน้าที่ มีวินัยในตนเอง เป็นผู้มัธยัสถ์ ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพระหว่างเรียน โดยจัดตั้งกลุ่มโอท็อปทักษะอาชีพ นักเรียนโรงเรียนบ้านผาสุก โดยการจัดทำตะกร้าฝากรัก ผู้เรียนเป็นคนมีปัญญาดี โรงเรียนมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาแกนกลาง โดยส่งเสริมให้ครูจัดประสบการณ์เรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระ ระดับ สาม ขึ้นไป สูงกว่าปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าศูนย์ ทำให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที สูงกว่าปีที่ผ่านมา ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร และเป็นผู้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจ นักเรียนได้ดื่มนมทุกวันและทุกคน ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่สอง ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหา ระดับประถมวัย จัดกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์ผ่านกระบวนการสืบเสาะ และการทดลอง ด้วยการลงมือปฏิบัติ ทำให้โรงเรียนบ้านผาสุกได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และระดับประถมศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ลงมือปฏิบัติ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ภายใต้กรอบ เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ โดยมีครูเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ พร้อมทั้งร่วมกันอภิปรายและนำเสนอผลงาน ด้านคุณภาพสูง องค์ประกอบที่สาม ด้านการบริหารจัดการ ด้านการบริหารจัดการ การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน มีการวัดประเมินผลการประกันคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งมีการนิเทศที่เป็นระบบ การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการ แผนพัฒนาการศึกษา ควบคุมการใช้งบประมาณและสรุปรายงานผล การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมข้าราชการครูเข้าอบรมพัฒนาวิชาชีพ สู่ความเป็นครูมืออาชีพ การบริหารงานทั่วไป มีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น เพื่อพัฒนาโรงเรียนอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านผาสุก ยกระดับคุณภาพสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้โรงเรียนมีลักษณะภูมิทัศน์ดี แหล่งเรียนรู้ดี พร้อมให้บริการ มีความปลอดภัยสูง และยกระดับคุณภาพให้ผู้เรียนมีคุณภาพสูง สร้างคนดีมีความสามารถให้บ้านเมืองด้วยหลัก สามดีพลัส คือ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข